สวัสดีครับพวกเราทุกคนนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความดีใจกับคนไทยทุกคนด้วย ที่เราสามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปได้ก็คือตั้งแต่มีนาคมมาจนถึงปลายเดือนพฤษภาคม หกสาม เนี่ย ก็ถือว่าสถิติการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ จนเป็นตัวเลขศูนย์ละก็คือไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันระหว่างคณะแพทย์ และคนไทยที่ร่วมมือกัน เราสามารถชนะโควิด สิบเก้า ไปได้แล้วในยกที่หนึ่งหรือในยกแรกนะฮะ คราวนี้เราก็จะมีการผ่อนปลนในระยะที่สามกับระยะที่สี่ในเร็วๆนี้ ก็คือระยะที่สามก็คงจะเป็นสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ และระยะที่สี่คือระยะสุดท้ายก็คงจะเป็นกลางเดือนมิถุนายนก็คือเดือนหน้า คราวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาเมื่อมีการผ่อนปลนแล้วครบสี่ระยะ นะฮะ ก็คือมันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิด the second wave หรือการระบาดในระยะที่สองขึ้นมานะฮะ ทำไมผมถึงบอกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิด the second wave หรือว่าการระบาดในระยะที่สอง เพราะมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนเรา คือการผ่อนปลนในระยะสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการผ่อนปลนให้สถานบันเทิงที่เปิดกลางคืน พวกผับพวกบาร์ ร้านอาหารโต้รุ่ง แล้วก็สถานบันเทิงต่างๆที่เปิดในเวลากลางคืนได้เปิดได้ แน่นอนรัฐบาลก็จะมีมาตรการเข้มงวด ต้องรักษาระยะห่าง social distancing ต้องใส่หน้ากากอนามัย อย่างเงี้ยต้องล้างมือบ่อยๆ มีเจลล้างมือให้ แต่จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะฮะ ซึ่งเขาเขาจะไม่สนใจทำตามกฎนะเขาจะทำตามใจตัวเองคือความสะดวกสบายของเขา ก็จะมีคนฝ่าฝืนกฎ ไอ้ตรงนี้ครับที่มันจะเป็นที่มาของการระบาดในระยะที่สอง ซึ่งผมเชื่อว่ามันมีโอกาสจะเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะ ให้เราเตรียมใจไว้ การระบาดในระยะที่สองเนี่ยหรือ the second wave เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ คราวนี้วันนี้ผมก็อยากจะออกมาเรียกร้องให้คนไทยทุกๆคนเนี่ย มีความเคร่งครัดหรือมีระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดในเรื่องการสวมใส่หน้ากากอนามัย การรักษาระยะห่างทางสังคมที่เรียกว่า social distancing เนี่ยนะฮะ แล้วก็การล้างมือบ่อยๆ ตรงนี้จะเป็นวิธีการควบคุมไม่ให้การแพร่ระบาดในระยะที่สองเนี่ยมันรุนแรง แน่นอนการแพร่ระบาดในระยะที่สองเนี่ยมันจะเกิดขึ้น และมันจะเป็นตัวเลขสองหลัก ก็คือมีคนติดเชื้อกันภายในประเทศเนี่ยตั้งแต่สิบคนขึ้นไป แต่เราก็ต้องควบคุมช่วยกันนะฮะเราต้องช่วยกันไม่ให้มันเป็นเลขสามหลักนะฮะ คือถ้ามันยังอยู่ในเลขสองหลักเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติที่เรายังสามารถควบคุมได้ เราอย่าลืมว่าไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยมันไม่ได้หายไปจากสังคมไทยนะฮะมันยังคงมีอยู่เหมือนกับโรคเอดส์นะ เหมือนกับโรคซาร์เนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าควบคุมได้ไม่ให้มันเกิดการแพร่ระบาด เพราะฉะนั้นเมื่อเขาผ่อนปลนระยะที่สี่ไปแล้วเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าโควิด สิบเก้า หายไปนะฮะมันยังไม่หาย มันยังมีอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่แพร่ระบาดนะฮะแต่พฤติกรรมของคนที่ไม่ระมัดระวังเนี่ย หรือกาดตกเนี่ยมันจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดได้ วันนี้ก็เลยอยากจะออกมาเน้นย้ำหรือออกมาขอร้องให้พวกเราให้ความร่วมมือกัน ในการปฏิบัติตามกฎนะฮะคือหนึ่งสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดสองก็คือรักษาระยะห่างทางสังคม social distancing และสามก็คือใช้เจลล้างมือบ่อยๆนะครับถ้าพวกเรายังกาดไม่ตกคือยังเคร่งครัดในเรื่องการรักษากฎ ตามนี้เนี่ยผมเชื่อว่าการแพร่ระบาดในระยะที่สองก็จะไม่รุนแรง เราก็จะสามารถควบคุมได้ ขอให้คนไทยชนะในยกที่สองนะฮะและในทุกๆยกขอให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคที่เมืองไทยและคนไทยสามารถควบคุมได้ขอให้สุขภาพของคนไทยทุกคนแข็งแรง ขอให้คนไทยปลอดภัยนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ